大家好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อ่ะโอเค วันนี้เรามาเจอกันในคาบชั่วโมงวิชาภาษาจีนอ่ะก่อนอื่นเลยให้นักเรียนนำหนังสือ สัมผัสภาษาจีนเล่มหนึ่งขึ้นมานะคะอ่ะ你们打开书十七你们打开书十七อ่ะนักเรียนทุกคนเปิดหนังสือหน้าที่สิบเจ็ดอ่ะเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรไปคะ พยัญชนะใน ภาษาจีน พยัญชนะในภาษาจีนมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ถูกต้องค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว รวมพยัญชนะกึ่งสระด้วย พยัญชนะกึ่งสระมีทั้งหมดกี่ตัวคะ สองตัวอ่าถูกต้องอ่ะถ้าสมมติ เขาถามว่าพยัญชนะในภาษาจีนมีทั้งหมดกี่ตัว นักเรียนตอบได้เลยว่ามีแค่ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะคะ แต่ถ้าเขาถามว่า พยัญชนะและพยัญชนะกึ่งสระในภาษาจีนมีทั้งหมดกี่ตัว นักเรียนตอบได้เลยนะคะว่ามีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัว โอเคไหมคะ อ่ะโอเค อ่ะวันนี้เราซื้อจะมาสอนวิธีการออกเสียงพยัญชนะในภาษาจีน โอเคนะคะ วันนี้เรามาออกเสียงพยัญชนะในภาษาจีนกัน อ่ะโอเค ตัวที่หนึ่งเริ่มเลย ปัว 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 นักเรียนเวลาออกเสียงปัวลมมันจะออกแค่ริมฝีปากบนล่าง แค่นี้นะคะ ปัว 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 แค่นี้เอง อ่ะ ตัวที่สอง พัว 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 ออกเสียงเหมือนกันกับปัว ปัวเมื่อกี้เลย ลมมันจะอยู่แตะติดแค่ริมฝีปากนี่ค่ะ ปัวกับพัว ต่อมา ตัวที่สาม มัว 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 มัวจะไม่กระแทกลมออกเหมือนปัวกับพัว จะเป็นแค่มัว มัวเหมือน เหมือนเราจะแบบกั้น เพื่อให้มันขึ้นจมูกนิดนึงนะคะ มัว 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 แค่นี้เอง เสียงมันจะขึ้นจมูกค่ะ ต่อมาตัวที่สี่ ฟัว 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 อ่า ตัวฟัวนี้จะแตกต่างจากสามตัวเมื่อกี้ เสียงเนี่ยจะออกตามร่องฟันเนี่ย ฟัว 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 ร่องฟันของเราเลยนะคะ โอเค ต่อมาพยัญชนะด้านล่าง เตอ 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 ออกเสียงลิ้นขึ้นบนลงล่าง ขึ้นบนลงล่าง เตอ เตอ แตะเหมือนลิ้นเนี่ยค่ะ ไปแตะเพดานด้านบนแล้วออกเสียงเตอ เตอ เตอ แค่นี้เองค่ะ ต่อมาตัวต่อมา เธอ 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 อ่า เธอ ลิ้นแตะเพดานด้านบนแล้วปล่อยลงล่าง เธอ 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 เสียงลมจะออกมาทางด้านหน้านะคะ อ่ะ ตัวต่อมา เน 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 เสียงเน ลมจะขึ้นทางอะไรคะ ขึ้นทางจมูก เน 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 แค่นี้เอง ต่อ ตัวต่อมา ตัว เล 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 เวลาออกเสียงเลเหมือนเราจะกั้นลมหายใจอยู่ แค่ช่วงเวลาการออกเสียงนะคะ เวลาออกเสียงเลแค่กั้น กั้นลมหายใจแค่ช่วงเวลาออกเสียงเฉยๆเล เล เล แค่นี้เอง อ่ะ ตัวต่อมา เก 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 ตัวนี้จะออกเสียงอีกนิดนึงก็คือกั้นลมหายใจเวลาออกเสียงปุ๊บ แล้วลิ้นเนี่ยต้องแตะเพดานด้านบนนะคะ เก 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 แค่นี้เอง ตัวต่อมานะคะ คือ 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 ตัวคือออกเสียงคอควายใช่ไหม เหมือนกันออกเสียงเหมือนเกอเลยค่ะ ลิ้นเสียงเราจะกั้นลมหายใจเวลาการออกเวลาออกเสียงพยัญชนะใช่ไหมคะ แล้วลิ้นจะแตะเพดานด้านบน อ่า ตัวต่อมาตัวเฮ เฮ เฮ ตัวนี้เหมือนกัน เสียงเหมือน เหมือนมันจะหายใจขึ้นแล้ว เฮ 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 เสียงจะลงนิดนึงนะคะ เสียงเหมือนเรากั้นลมหายใจแล้วปล่อยให้เสียงลงออกมาแล้วออกเสียงเฮ โอเคไหมคะ ตัวต่อมาตัว G G G ออกเสียงอย่างเดียวค่ะ G ลิ้นแตะที่ฟัน อ่า ลิ้นจะแตะที่ฟันแล้ว G G G พร้อมกับกั้นลมหายใจแล้วออกเสียงตัว G อ่า ตัวต่อมา ชี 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 ตัวนี้เหมือนกันแต่ลมจะออกทางร่องฟันเยอะกว่าตัว G อ่า ชีกับ G เห็นไหมคะ ลม ลมตัวชีจะออกจากร่องฟันเยอะกว่า อ่า เหมือนเราจะอ้าปากทางร่องฟันนิดนึง อ่า ต่อมาตัว C C C ตัวนี้ออกเสียงคล้ายๆ ชีใช่ไหมคะ แต่ชัดนิดนึงให้เป็นโซโซ โอเคนะคะ ตัวต่อมา จู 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 ตัวนี้ออกเสียงจูแล้วจูปาก อ่า จูปาก จู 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 แล้วกั้นลมหายใจขึ้นนิดนึงนะคะ จู แล้วพยายามห่อลิ้นนิดนึงค่ะ เราออกเสียงจือ ตัวต่อไปเช่นกัน ชู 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 ห่อลิ้นค่ะ ออกเสียงชอช้างรอเรือ แล้วจูปากพร้อมห่อลิ้น ชู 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 โอเค ตัวต่อมา ซู ซู ชื่อออกเสียงซือจะออกยากนิดนึงอ่ะซือก็คล้ายๆชื่อค่ะ จูปากเหมือนกันห่อลิ้นโอเคไหมคะ ออกเสียงให้ชัด ตัวต่อมาตัว u u u อ่าออกเสียงยอรออื u u เหมือนเราจะแบบ ข้างในอ่ะเราต้องกั้นเป็นหนึ่ง u u u ลิ้นแตะเพดานด้านบนนะคะอ่ะตัวต่อมาออกง่ายนิดนึง จือจือจืออ่าจือตัวนี้ไม่ต้องจูปาก เมื่อกี้จือจูปากกับจือไม่จูปากจือ ถ้าจือไม่จูปากจะไม่มีรอเรือใช่ไหมคะ ตัวต่อมา ชื่อ ชื่อ ชื่ออ่าไม่ต้องจูปากอ่าแตกต่างกันเลยชื่ออย่างเดียวต่อมา ซือ ซือ ซือไม่จูปากเห็นไหมคะ ออกง่ายอ่ะอันนี้จบไปแล้วสำหรับพยัญชนะในภาษาจีน แต่ยังไม่รวมพยัญชนะกึ่งสระ กึ่งสระจะมี อี อี กับ อู อู ออก อี อ่ากั้นลมหายใจ อี แล้วยิ้มให้กว้างต่อออก อู อู ปากจะเป็นรูปตัว U เลย โอเคไหมคะ ตอบได้เลยใต้คอมเมนต์ว่าพยัญชนะในภาษาจีนมีทั้งหมดกี่ตัว อ่า อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองพยัญชนะกึ่งสระมีตัวอะไรบ้าง อ่า ตอบคำถามไว้ใต้คอมเมนต์เลย โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้ภาษาจีนขอใจเจียน 明天见เลย。
快乐在耳畔啰嗦。